และอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้นุ้ยมีโชว์มาฝากคุณผู้ชม
ครับ
น้องคนนี้
อืม
มีเพลงใหม่มาฝาก
ครับ
ค่ะ
เป็นเพลงที่เหมาะกับพวกเราช่วงนี้มากๆ
ทำไมฮะ
สู้ๆ
โอ้โฮ
<laughs> ทุกคนทุกคนต้อง
บอก นึกว่าบอกใครใน
ทุกคนต้องสู้
สู้ๆเออ
สภาหรือเปล่า
ไม่ ให้เราแบบใช้ชีวิตเอาจริงทุกวันนี้เราก็ต้องสู้เนาะตื่น
เออ
อ๋อ
มาก็ต้องสู้แล้วนะคะแบบสู้บ่สนฟ้า
ค่ะ
เออสู้สุดชีวิตอ่ะ
อ่า สู้สุดชีวิตนะคะ
ค่ะ
เน็ต เน็ค นฤพลค่ะ
เมื่อยแท้นอคือท้อแท้ว่ากับความฝันที่บ่ไปใส่มาใส่ งานกันหนักความหักก็แย่มีแต่แผลตืมให้ยอมแพ้ถอดใจ ทนจนทุกข์มันอูอังเอาถามเจ้าของว่ายังสิไหว บ่ไหว เมืองคนฝันเป็นฝุ่นควันกันหลายคุยกับใจสิเอาจังใดน้อเฮา สิเศร้าสิต่อซ้ำนี่บ่ชีวิตสิบ่คิดสู่กลับมันแน่ตี แต่กี้แต่เก่าเฮาเคยทุกข์กว่านี้ ลองเบิ่งอีกจักที สูดหายใจลึกๆ ฮึบฮึบฮึบสู้สู้แน่นะยันหยังกับวาสนาพามาจน ทุกต้องทนสู้สู้บ่สนฟ้าบืนตายไปทางหน้าเพื่อคนข้างหลัง ฮึบฮึบฮึบสู้อีกจักตั้งถึงท้อแต่ถอยหลังบ่ได้ เด้อใจเด้อ เด้อเด้อใจ เด้อเอ้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าชะตาเฮาเมื่อยนั่นละจักหน่อยเดี๋ยวมันก็เศร้าคึดพ่อนะพ่อแม่ละก็คนหักเข้าเอาไว้ ตกกระเทินว่าได้สู่สิบ่ถอยหลังให้ไผว่าใดก็สิเมื่อบ้านเฮาละคันมันบ่ไหวมาตั้งหลัก หัวใจเอาฝันไปสู่ ต่อ ฮึบฮึบฮึบสู้สู้แน่นะยันหยังกับวาสนาพามาจน ทุกต้องทนสู้สู้บ่สนฟ้าบืนตายไปทางหน้าเพื่อคนข้างหลัง ฮึบฮึบฮึบสู้อีกจักตั้งถึงท้อแต่ถอยหลังบ่ได้ เด้อใจเด้อ อเด้อเด้อใจ เด้อ
เน็ค นฤพ
สวัสดีคร
ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เนยครับผม
ับ
สนฟ้า
สวัสดีครับ
ปลุกใจมากเลยเนี่ย
ครับผม
เออ
ยืนย่อกันอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณครับ
เออ
ฮึกเหิมมากเลยอ่ะฝากเพลงนิดนึงได้ค่ะว่าเพิ่งปล่อยไปเลยวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเพิ่งปล่อยไปตอนเที่ยงที่
โอ
จ้ะ
ผ่านมาเนี่ยนะครับผ้
อุ้
ย
มก็
ย
นี่รายการแรก
ปล่อยไป รายการแรกเลยครับผม
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
อ้าวฝากหน่อยครับ
เออ
เพลงนี้เป็นยังไง
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสู้บ่สนฟ้านะครับผมซึ่งเป็นโปรเจกต์แรกเป็นอัลบั้มแรกของผมเน็ค นฤพลเลยนะครับผมก็จะมีห้าบทเพลงและก็ห้าหนังสั้นนะครับผมเรื่องราวของ
ค่ะ
โอ้
คนสู้ชีวิตนะครับผมที่มาจากต่างจังหวัดฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมทั้งอัลบั้มเลยครับ
อ่ะฮะแล้วจะไปติดตามดูได้ที่ไหนครับ
เออ
ติดตามได้ทาง YouTube ของ Grammy Gold Official ครับผม
อ่าทำไม
อ่า
ค่ะ
เราถึงมาแนวเพลงแบบอยากจะให้กำลังใจสู้ล่ะจ๊ะ
อืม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 
ครับผมก็จริงๆแล้วตัวเน็กเองอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ที่มีความฝันเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็เลยสู้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ผมก็เลยบทเพลงที่ที่เป็นบทเพลงในอัลบั้มนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวสู้ชีวิตนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเพลงนี้
อืมอืม
ค่ะ
อืม
เป็นเพลงแรกของอัลบั้มนะครับผมก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีความสู้ชีวิตที่บ่งบอกถึงตัวตนของผม
อืม
อืม
อ๋อมีความ
ครับผม
เพราะ
เป็นตัวเน็กด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือสู้แบบไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อืม
สู้ไม่สนอะไร
เนาะ
หลังชน
เลยครับผม
เออ
ฝาเราก็ยังต้องสู้
ก็ยังต้องสู้ครับ
เนื้อหาหลักๆเลยสำคัญสำคัญในเพลงนี้ค่ะคืออะไรบ้าง
ครับ คือมันก็เล่าถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ที่สู้ชีวิตไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่มันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อแหละแต่สุดท้ายแล้วถ้าเรามีกำลังใจที่ดี
ค่ะ
ครับ
หรือถ้าเรามีกำลังใจที่ดีมากๆให้กับตัวเองเนี่ย
อืม
อืม
มันก็จะผ่านอุปสรรคนั้นๆไปได้ใช่ครับ
อ๋อคือต่อให้อาจจะไม่มีใครให้กำลังใจเราตัวเราเองเนี่ยแหละยังต้องให้กำลังใจตัวเราเองและสู้ต่อไป
อืมอืมอืม
ใช่ครับผม
นะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ ขอบคุณ
ขอให้
ขอบคุณค่
มากครับ
เพลงปัง ๆเลยนะ
ะ
เนอะ
ครับ
สาธุครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปังๆเลย
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.